เข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็ทำคลิปแจ้งข่าวดีเนาะ มีของมาส่งนะฮะก็จะมีของบ้านน้องๆหนึ่งกล่องแล้วก็เป็นขนมนะฮะอีกหนึ่งกล่อง เนาะ เราก็จะออกไปซื้อ กับข้าวกันนะฮะ เพราะว่า ตอนนี้เราไม่มีกับข้าวเนาะ พอพี่นายก็จะออกไปซื้อยาให้พี่แดด้วยนะฮะ
มาตรงนี้ก่อนนะ
ไป เตรียมตัวออกเดินทางกัน ก็จะไปกันพี่นายผมน้องไอซ์น้องเอิร์ธน้องปอนนะครับผมนี่ พอน้องเอิร์ธก็เดี๋ยวอาจจะไปดูเน็ตด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะไปดูก่อนว่ามีหรือเปล่า จะได้เน็ตแบบไหนอะไรยังไง
เป็นหมาอยากไปด้วย
หลงไปไม่ได้ หลงอยู่บ้านนะครับ
หนูอยากไปด้วยมากเลย
ไปเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกัน
ไป ไปเลยหาดูกับข้าว
ไป ไปน้องเอิร์ธขึ้นหน้าเลยฟรึบฟรึบ เตรียมตัวเดินทางกันไป
เดินทางนะไปซื้อยาด้วยนะ
มียกล้อหน้างานเนี้ย
เห็น คนบาเหตุไม่สบายนะพี่น้องเอ้ย เสียงไม่มีเลย
รถมา
รถ
รถมา
นะ
น่าจะพาไปคลินิกนะ
เสียงไม่มี ฮะ
อืม
จริงน่าจะพาไปฉีดยาคลินิก
ใช่
ไม่ไป
ต้องบังคับอ่ะ
บังคับไม่ได้เลย
ต้องบังคับเหรอ
มันอาการหนักไปเรื่อยมันจะไม่ดีซื้อยามากินเองมันไม่ค่อยนั้นหรอก
ใช่
ไม่ไปก็จะเรื้อรังเหมือนหนูเป็นอะ
ใช่
หนักมากเลย
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ไป
พรุ่งนี้จับแขนจับขาเอายัดขึ้นรถได้ไหม
ควรจะจับยัดไปตั้งแต่วันโดนแตนต่อยแล้ว
ต้องประมาณนั้นนะ
ตั้งแต่วันนี้ด้วยซ้ำเนาะ
บางทีมันเพิ่งมาออกฤทธิ์วันนี้ก็ได้นะพิษมันอ่ะ
เออ
พิษมันยังสะสมอยู่
ก็ เสียงหายนะเบื้องต้นเสียงเปลี่ยนเนาะ เสียงเปลี่ยนแล้วก็ เป็นมุกไหลนะก็น่าจะ ไม่ค่อยดีแหละ
นี่ FC ไป
ดูท่าทาง
เดี๋ยวเราเดินทางกันลุ้นว่าเราจะไปซื้ออะไรกันที่ไหนนะฮะกับข้าวเราจะได้อะไรบ้างเย็นนี้
แย่กว่าเดิมเลยสิ แต่มัน
ข้าวอะ
ผักอะไรพวกนี้ไม่มี
ผักอะไม่มีเลย
อ๋อไม่มีผัก
อ๋อคือที่ไปซื้อนี่วัตถุดิบยังมีอยู่
วัตถุดิบหมูไก่
มี
หมูบด
อ๋อหมู
ที่ FC ซื้อให้วันก่อนนี่ยังเต็มตู้อยู่เลย
อ๋อหมูมีอยู่
แต่ที่หมดนี่คือ
แต่ที่หมดนี่คือพวกผักเวลาเราจะต้มจืดใช่ไหมเวลาจะแกงพริก
อ๋
เครื่องไม่
เนี่ย
อ
ครบ
เครื่องไม่ครบด้วยรสดีก็จะหมด ประมาณนี้พวกผักเราอยากกินแตง
อ๋อ
กับแก้มอะไรเงี้ยอือฮึ
ตัวอะไรก็ไม่มี
ผมขออภัยด้วยนะ
อืม
FC เมื่อกี้บรรยายผิดนึกว่าวัตถุดิบเราหมด
อ๋อ
ไม่ไม่
อ๋อ
แต่จริงๆ
ไม่ไม่
ผมก็นึกว่าหมูหมด
วัตถุดิบเรามีนะแต่ว่าขาดพวกผัก
วัตถุดิบอะมี
อืม
พวกเครื่องปรุงเนาะ
ใช่ถ้าจะทำกับข้าวแบบเดี่ยวๆเนี่ยก็แบบมันโล่นๆอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม
แล้วเราไปซื้อที่ตลาดป่ะนี่หรือว่าไง
ใช
ใช่ใช่ไปตลาด
่ใช่
ตรงไปตลาดแล้วเนาะ
ใช
ค่ะ
่
โอเคเพราะว่าเรากลับรถค่อยไปซื้อยาอีกทีนึง
อ่ะฮะ
เดี๋ยวก็ซื้อยาแล้วก็ซื้อนม
แต่บางทีเราก็ต้องกินผักด้วยกินแต่เนื้อ
อืม
อื
เดี๋ยวมัน
ม
มันเลี่ยนเนาะ
ยังไงอ่ะใช
นี่นะสี่
โอเคนะก็แก้ข่าวเนาะเมื่อกี้พูดผิดนะว่า
บ้านผมนี่ไม่ต้อง
อ๋อเหรอ
เนื้อหมดกับข้าวหมดพอดี
อืมที่เล่นน้ำเลยสิ
ไม่
ไม่ใช
ได้สอบถามแม่ครัวด้วยเห็นว่าจะไปซื้อของซื้อกับข้าวก็เลยนึกว่ามัน
่ ใช
โอเคครับผม
เนื้อห่มูอะไรหมดหรือเปล่านะ
เพราะว่าวันนี้ก็จะมีอยู่
วันนี้เหมือนกันนะ สวัสดีครับ
เห็นแบบว่าเลยจะไปกันเพราะว่า อ่า เห็นพี่นายก็จะมีธุระไปอยู่
อื
จะ
น้องเอิร์ธก็จะมีธุระไปอยู่
ม อืม
เราก็เลยอ่ะ ไปพร้อมกันเลยได้ไหม
อืม
อ่า
ถือว่าไปทีเดียวเลย
อืมเราก็ถือโอกาสไปหาซื้อผักอ่ะ
ไม่ต้องไปหลายรอบ
อื
ด้วย
มจังหวะเหมาะเจาะพอดี
ใช่หมอเจาะพอดีเลย
โอเคป่ะเดินทางกันนะ
ไป
น้องเอิร์ธก็เดี๋ยวอาจจะไปดูก่อนไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าโปรเน็ตโปรอะไรเนาะ
ค่ะ
ที่แรงๆนะ
อืม
นี่ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตลาดนัดเอ้ยตลาดสดกุสุมาแล้วนี่มาเดี๋ยวสบายให้กระเป๋ามันหนัก
ได้แล้วนะ
มา ฝากถือแป๊บนึง
น้องเอิร์ธ
ไหนไปซื้ออะไรบ้าง
แปลกมากเลยน้องเอิร์ธออก
ก็เดี๋ยวจะไปดูผักเนาะผักกับแตงก่อน
อือฮึ
เพราะละ
พริกเราเหลือเยอะเปล่า
เดี๋ยวไป เออพริกด้วย
กระเทียมหมดยัง
กระเทียมก็น่าจะเหลืออยู่นะ เพราะว่าวันนี้แม่ครัวหลักไม่มาเราก็ไม่กล้าซื้อเยอะ
นี่ อือฮึ
เราก็จะเอาเท่าที่เราคิดเมนูไว้ก่อน
ไป
ระวังรถนะ
ดูว่าวันนี้จะซื้ออะไรกันบ้างนะฮะวัตถุดิบ
อ่าเดี๋ยว
พวกผักพวกอะไรต่างๆ
ไปข้ามเลย
ข้ามเลย
ดูกันนะ
ตอนนี้เรามาถึงร้านผักแล้วเอาผักอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้มาอะไรบ้างแล้ว เอากระดาษแกงจืด
แครอทเรายังเหลือเปล่า
ฮะ อ๋อถ้าจะติดตามใช่ไหม กดในโพธิเลย เออกดทุกคนเลยนี่ในเสื้อนี่
เอาเปล่า อันนี้เอากี่อันดี
ซื้อไปพอประมาณเพราะตู้เย็นเราจำกัดใช่ไหม
ซื้อคะน้านะสี่ท่านนะ
ต้นหอมเผื่อได้ต้ม
อันนี้หมดยัง
นี่ได้ผักคะน้า
พริก เอาเปล่า ส่วนมากพี่จะชอบพริกแบบนี้
พริก1ถุงต้นหอมผักชี
แตง
ผักกาด
เอานี้ก็ได้
แตงเล็ก เอาหรือเปล่า
รวมให้หนูเลยค่ะ
น่าจะไม่มี100พอดีถุงเบลเลอร์เลย
100 บาท
เอามาเดี๋ยวถือให้ มาเดี๋ยวถือให้
เบาๆนะ
มันไม่มีมือรูดซิป
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
100 บาท
มีแบงค์เล็กแล้ว
แบงค์ย่อย
ไม่มีเลยค่ะในกระเป๋า
แบงค์เหรียญ เหรียญก็ได้ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ได้ไปแล้ว100 บาท
ไปเรา ต่อ ครับ
ดูเดี๋ยวไปดูแตงดูถั่ว
อือฮึ
ซื้ออะไรต่อ FC ไปดู
ไป ดูแตงดูถั่วด้วย
วันนี้เราได้อะไรบ้างวันนี้
หลายอย่างอยู่
FC มีอะไรให้เรา
นี่แตงเหลือถุงสุดท้ายนะแตงเล็ก
โอ้แตงเฮ้ยนู่นนี่ นู่นนี่
กับแกงเผ็ดแล้วก็อันใหญ่เผื่อได้ผัด
ได้ เห็นด้วยเลย
เดี๋ยวสิ
โอ้เหลือแตงอันนั้นถุงกี่บาทนะ
20
โอเคเอาเลย
3 กอง 50
ฮะ
3 กอง50รวมกันได้
เหรอ อ๋อ ไง แล้วแต่
ตู้เย็นเราไม่มีที่ใส่หรือเปล่า
ตู้เย็นเต็ม
ก็เลยเอามาแค่นั้นก่อน
ค่ะ ถั่ว10 บาทจ้า
จะได้กินผักกินอะไรกันด้วยเนาะ นี่นะครับบรรยากาศนะฮะพาแม่ครัวมาซื้อกับข้าวเนาะแต่ว่าวัตถุดิบหลักๆจะเป็นเกี่ยวกับผักนะฮะ ว่าหมูเนื้ออะไรของเรายังมีอยู่ไก่นะครับ TFC ซื้อให้วันนั้นเนาะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ